ครับผมสวัสดีครับอ่านี่ช่องอ่าอ้ายวิทย์ YouTube นะครับ อ่ามื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมบ่ได้ไปขายของนะครับ แล้วก็ เป็นวันหยุดนะครับ ไปซื้อของมาแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ได้ไปตลาดมื้อนี้ครับ แต่ว่าสิพามาเบิ่งอ่าของงามๆนะครับ พวก ต้นไม้พวกบอนครับ ที่กำลังฮิตกันตอนนี้นะครับ เป็นพวกบอนด่างนะครับ ผมให้ฟังทางนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้สิมีการเอ่อ ปลามันแบบใดยี่ห้อใดที่เขากำลังเล่นกันราคาเท่าใดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ช่องของอ้ายวิทย์ YouTube นี่ เคยมาถ่ายของยายรอบหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนั้นยังน้อยๆอยู่เพิ่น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 แยกออกนะครับ หลังจากที่เพิ่นแยกออกแล้วมันมันสิเริ่มใหญ่ นะครับพอมันใหญ่แล้วปุ๊บราคามันสิประมาณเท่าใดนะครับ อ่ามื้อนี้ทั้งช่องอ่าอ้ายวิทย์ YouTube ก็สิมาแนะนำนะครับ ว่า ยายเพิ่นปลูกจั่งใดแล้วก็มียี่ห้อหยังแหน่นะครับ ผม ชื่อมันว่าจั่งใดแหน่มื้อนี้เป็นวันหยุดของอ้ายวิทย์ครับ ผมไปจั่งใดก็มาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวผม อ่ามันสิมีผู้เอ่ออธิบายและมีผู้แนะนำนะครับ อ่าและส่วนผมจะเป็นคนถามนะครับว่า มันชื่อว่าจั่งใดนะครับ ที่เขาเล่นกันนะครับ อ่าแล้วก็ผมจะให้เบิ่งนะครับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นกำลังซื้อกันนะครับ คือนางไหมนะครับ บอนนางไหมนี่ราคาครับ ผม เฉพาะที่เป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเป็นหากมันหรือว่าเป็น เป็นชิ้นเล็กๆมันเขาขายชิ้นละร้อยแปดสิบบาทครับผมแต่ให้เป็นต้นนะชิ้นเป็นพุ่มนะครับเป็นพุ่มเขาจะขายกันอยู่ประมาณสี่พันถึงห้าพันบาทนะครับ ต่อพุ่มหนึ่งนะครับพุ่มหนึ่งประมาณมีสองสามต้นนะครับ อ่าอยู่นี่มื้อนี้ก็สิมีเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมเดี๋ยวเฮามาติดตามกันเลยครับ ผมโอเคนะครับไปฟังนี่แหละ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่อ่าเฮาเข้ามาในสวนเลยนะครับ อ่าเฮาสิเข้ามาเบิ่งดอกไม้นะครับ อ่า แต่ละกระถางนี่ก็งามนะครับ แต่ราคานี่สิบ่เท่ากันนะครับก็แล้วแต่ ชนิดของ ใบบอนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสิ เฮ็ดให้เบิ่งซุทางนะครับ ผมจะหมุนให้เบิ่งซุทางแต่บอกผมสิมาบอกราคานะครับว่า เพิ่นขายเท่าไหร่กันนะครับ แล้วก็ตัวที่คนนิยม ผมก็บ่แม่นคนเล่นต้นไม้นะครับ ผมเป็นคนเล่นดอกไม้บ่แม่นคนเล่นบอนนะครับ แต่ว่า อ่า ตรงนี้ที่เพิ่นขายนี่ก็คืออยู่ร้านตั้งเจริญศรีบ้านพานเหนือนะครับ ผมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผม อ่าพิกัดอยู่ร้านตั้งเจริญศรีวัสดุก่อสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ บ้านพรานนะครับ เดี๋ยวผมเสียให้เบิ่งนะครับ ว่ามันมีพันธุ์ใดครับ ผม อ่า เอฟ ซี ของอ้ายวิทย์นะครับ YouTube ก็ให้เบิ่งเอานะครับ ว่ามันมีแบบไหนแต่ว่าผมบ่รู้จักชื่อมัน แต่ว่าผมสิอธิบายอยู่ครับเพิ่นสิมีผู้อธิบายอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมสิถ่ายให้เบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่ายายผู้เพิ่นปลูกผู้เพิ่นเพาะเพิ่นก็บอกว่าห่างอัดมันก็แตกแยกออกจากชนิดอื่นนะครับผมมันมันคล้ายๆกันแต่ว่ารูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาของมันก็คือมันก็แปลกออกจากเจ้าของชื่อของเขานะครับผม มันขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใดเบิ่งต้นไม้เป็นนะครับ จั่งสิมาเลือกเอาจั่งสิเลือกถูกนะครับผมว่าแบบใดชื่อมันว่าจั่งใดแต่อ่าเพิ่นเจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นปลูกก็ยายเพิ่นก็รู้แหน่อยู่ครับผม แต่ว่านำเวลามันเกิดมาติล่ะครับ เฮาพอแล้วมันก็เป็นอีกแบบอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้อ้ายวิทย์สิมาแนะนำนะครับอ้ายวิทย์สิมาบอกนะก็งามนะครับต้นมันต้นงามนะครับ แต่ยายเลาปลูกแล้วเลาเลาขายบ่แพงครับผม เดี๋ยวผมสิบอกราคานะครับอย่าตกใจนะครับ
ตกใจ
ครับฟ้าวตกใจราคามัน คันผมบอกราคาไปผมว่าปิเกลี้ยงแท้ๆละแผงนี่ นี่นะครับมีแต่ต้นงามใหญ่ๆนะครับผม นี่แฮ่งงามครับ นี่ นี่ครับงามนะครับแต่ว่ามันก็ขายตามตามต้นนะครับตามใบครับใบใหญ่มันก็อายุมันก็โดนเนาะคือว่าล่ะราคามันก็แตกต่างกัน รับรองได้ว่าต้นหนึ่งเนี่ยบ่ถึงสามร้อยบาทนะครับต้นใหญ่นะครับ นี่ครับงามผมก็ย่างวนไปวนมาอยู่นี่แหละ ว่ายายเราเพาะไว้ ยายเราก็บ่ค่อยอยู่นะครับนี่งามครับนี่ นี่ชื่อเดี๋ยวผมจะบอกนะครับที่หลังครับ ชื่อว่าจังใด
บอลแบล็คเมจิก
แล้วมีอีกอันหนึ่งนะครับ มีอีกพันหนึ่งครับ ที่เพิ่นหวงแหนแห้งครับ อยู่ร้านตั้งเจริญศรีเพิ่นเอาไว้แต่เฮ็ดเพาะพันธุ์นะครับ <laughs> มีอันเดียว
ขายเบิดแล้ว
เพิ่นขายหมดแล้วครับเหลืออันเดียวเพิ่นขายไปแล้วครับเชื่อบ่ครับ สามพัน สี่พัน ห้าพันเพิ่นก็ขายนะครับ มีต้นนี้นะครับเพิ่นขายเพิ่นจะมาซื้อเอ่อมีคนมาขอซื้อเพิ่นห้าพันเพิ่นบ่ทันได้ขายครับนี่ครับ เอฟ ซี คือสิฮู้อยู่นะครับว่าพันธุ์ใดครับนี่ นี่แหละครับนางไหมของแท้ครับ ห้าพันยังบ่ปล่อยครับผมนี่ ผมว่ามันสิแพงกว่าหมูมันเด้เนี่ย นี่แหละครับเบิ่งเอานะครับผู้ใดมีให้เฝ้าเพาะเอาไว้ได้ครับตัวนี้ ครับผม
ตัวฝุ่นเลาะ
นี่ครับใบมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ ไอ้ชาว YouTube เขาเบิ่งกันเลยครับชัดๆนี่แหละครับ เหลือต้นเดียวครับนี่เพิ่นจะไว้แต่เฮ็ดพันธุ์แหละตอนนี้ เพราะว่าราคามันสูงแฮงครับผมบ่เชื่อก็ไปเปิดเบิ่งนำเน็ตเบิ่งนะครับ อันนี้ผมบ่จักพันธุ์ไม้ดอกแต่ว่า ผมก็เป็น หลานของยายเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้มา ถ่ายเบิ่งให้แหน่เพิ่นมีต้นไม้งามนะครับดอกไม้งามนะครับ นี่แหละครับนางไหมเบิ่งเอาเบิ่งก็ชัดๆเลยครับ ผู้ใดมีแบบมีแบบนี้เตรียมเฮเลยครับ ซ้ำถือเลขสามตัวพุ่นละเนี่ย นี่ครับเบิ่งไว้เลย
ไปเบิ่งอยู่พุ่นนะ
ครับ
เว็บ
ครับ ครับ
หน้าร้าน
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางหน้าร้านน้ำอันนี้ผม อันนี้ผมถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปปุ๊บ ผมสิมาบอกราคา ตอนนี้เฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันมีแบบใดนะครับ ครับผมให้เบิ่งไว้นะครับ สอบถามราคาได้ครับเม่นเม่นข้อความมาได้นะครับ ผม นี่ผมคือผมเฮ็ดผมลงให้ยายซื่อๆนะครับบ่ส่งนะครับ พิกัดก็คือตำบลพานอำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่าอยู่ร้านตั้งเจริญศรีนะครับ ผู้ใดกับหูจักนะครับมันมาฮอดบ้านพานนะครับ ผม ครับผม นี่นะครับ ผู้ซอยเพิ่นก็ซอยกันอยู่นั่นล่ะ งามครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกราคานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปผมจะมาบอกราคาเดี๋ยวเดี๋ยวผมพักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมบัดนี้เข้ามาในสวนเลยนะครับ มีแต่งามๆเลยบัดนี้สิถามราคาได้ครับบัดนี้เอ่อ พี่น้องเฮาลองลองลองฟังมันนะครับ ราคาพอฟังบ่นะครับ เป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกพิกัดอีกทีหนึงแต่ที่ทายมาปุ๊บผมก็บอกพิกัดมาตลอดนะครับว่าอยู่ไสนะครับ อ่าเอาเอาเอาเฮามาเริ่มกันทั้งพี่ปะ อ่า ที่ว่า ย่าว่าราคากันเองเนี่ย
สองร้อย
อืม ครับผม อันนี้เขาจะอื่นหยัง
อันนี้วัวแดง
บัวแดง ย่ายบนขายราคาเท่าไหร่
อันนี้กระถางละสองร้อย
ยกขึ้นดูที่ครับ นี่ครับ
มีหลาย
นี่คือกระถางละสองร้อยเออเขาเอื้อมว่ายังก็งัวแดง
วัวแดง
บัวแดงนะครับ กระถางละสองร้อยครับผม ถ้าน้อยลงไปก็เป็นราคาลดลงไปอีกนะครับ
ราคาหนึ่งแมนมันบ่แมนว่าสองร้อยหมดเลย
ครับผม อ่าบ่แม่นว่าสองร้อยหมดนะครับ ผมมันก็มีราคาที่มันถือลงไปเพราะว่าอันเพิ่นเพาะก็มีนะครับ นี่คือน้อยๆจริงๆนะครับเฮาก็ไปเลี้ยงเอานะครับ อ่าซัวเพิ่นสิเลี้ยงได้ใหญ่ปานนี้นะครับ นี่ครับ ครับผม สูงสุดเลยครับสองร้อยเนี่ยเพิ่นว่า งามๆเลยครับ สองร้อยบาทต้นละร้อยก็มีครับ ผมมันก็มีตามเล็กตามหน่อยเอาออกไปเลี้ยงเอานะแต่ผมว่างามนะครับ ตามที่ผมมาทายนะครับ อ่าทีนี้มาเบิ่งต้นนี้นะครับนี่เอาต้นนี้เอาต้นนี้ นี่ครับงามเขาเอิ้นยังครับนี่
ตัวนี้หกหลง
เอิ้นหกหลงนะครับ หกหลงก็จะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับก็มีคือกันสองร้อยสามร้อย
คือกัน
สองร้อยสามร้อยสูงสุดสามร้อย
นะครับ ผม ครับผมสูงสุดละสามร้อยนะครับยายเพิ่นว่าครับผมมาเบิ่งข้างหน้า
เขามาเบิ่งเอาข้างหน้านี่
ห้าอันนะครับที่มันงอกออกมาข้างปุ๊บ
สีบ่คือกันเลย
มันก็เป็นสีแบบชมพูไปเหมือนเลยก็มีนะครับ นี่ครับมันงามมันมันแล้วแต่
ยังคือกันเบิ่ง
จังใดผมก็บ่รู้มันเป็นน้ำอากาศหรือว่ามันเป็นจังใดนะครับ บางอันมันก็แจมเขียวบางอันก็ชมพูไปหมดเลยโอ้ยงามครับหกหลงนี่ ครับผมเป็นตะปลูกเป็นตะว่างไว้น้ำห้อง น้ำห้องนงห้องน้ำมันสิผมว่าคือสิงาม
เล็กไหม
นี่ครับสวยๆงามๆนะครับเบิ่งเอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้แป๊บนึง อันนี้คือยังใบแบบ อันเป็นทองเป็นเหลี่ยมๆก็เอิ้นหยังครับนี่
กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง
กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง
โอ้นี่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนี่ถ้าผู้ใดมักนะครับ
นี่กระเป๋าเงิน นี่กระเป๋าทอง
เอาไปวางตรงเคาน์เตอร์เฮ็ดงานนะครับเพิ่นเพิ่นขายเท่าใดยายขายเท่าใดนี่ครับ
ต้นละสองร้อยจ้ะ
ต้นละสองร้อยนะครับนี่ครับนี่นะครับต้นละสองร้อยส่วนมากเพิ่นก็มาเลี้ยงเอาเด้ครับ
มาเบิ่งเอา
มีทั้งกระเป๋าเงินทั้งกระเป๋าทอง
นะครับผมนี่ตั้งเป๋าเงินเป๋าทองนะครับตัวนี้
นี่กระเป๋าเงิน
อยู่รวม
กระเป๋า
ครับผม
กันต้นเดียวกัน
ทอง
ครับผมมันก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่คือกัน แล้วแต่ราคามาถามเพิ่นครับติดต่อซื้อหลายเพิ่นก็ลดให้ครับผม
งามรถต้นนี้
ครับผมนี่แหละเบิ่งเอาเพิ่นนะครับเบิ่งต้นใหญ่งามแฮงอุ้ยงามครับ นี่คือต้นใหญ่นะครับ นะครับ อ่านี่ก็มีนะครับบอนนี่บอนใหญ่นี่เขาเอิ้นบอนนี่ยังครับนี่
แบล็กเมจิ
โอ้นะครับ
กำลังออกลาย
ครับผมกำลังงามเลย
กำลังออกลายเนี่ยให้ให้เขาดูลายในลายมันกำลังจะออก
มันจะออกม่วงๆนะครับพี่น้อง อืมนี่ครับ
ม่วง ม่วงเขียว
ล่างแบบม่วงๆโอ้ยสวยครับ งาม
ตัวนี้ลายกำลังออกนี่ลายนี่
ตอนนี้ก็ลายกำลังออก
ครับเอิ้นก็แม่นครับ
ลายกำลัง กำลังออกลาย
ได้เอามาขายป่ะครับหรือเพาะหรือจังไดตัวนี้ทั้งเพาะทั้งขายเนาะ
ทั้งเพาะทั้งขาย
อยากจะมาถามราคาเบิ่งเมื่อนะครับเด้อตัวนี้มันงามหรือบางทีบัดสิบอกราคาไปบัดสิว่าผสมราคามันว่ามันเป็นจังไดนะครับต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองนะครับพิกัดนะครับอำเภอขุนหาญนะครับตำบลพานนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ลานวัสดุก่อสร้างตั้งเจริญศรีนะครับให้มาเบิ่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็งามครับเป็นจุดๆนี่เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะ
นี่สาวน้อยปะแป้ง
นี่ครับสาวน้อยปลาแป้งครับ
กระถางละร้อยกัน
กระถางละร้อยครับนี่ โอ้ถูกครับกระถางละร้อย เบิ่งที่ละครับมีแต่ใบงามๆสาวน้อยปลาแป้ง งามแม่ง แล้วก็มาเบิ่งอีกฝั่งทางนี้นะครับ ทางนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะคืองามแต่
ช้างใบบัวเป็นไง
ตัวนี้ว่าช้างใบบัวนี่กำลังกำลังเพาะใหม่มัน
อันนี้ช้างใบบัว มันมันมันแบบเป็นต้นน้อยๆนะครับครับผมอันมันออกก็บ่คือกันครับ
ต้นหนึ่งมันก็ออกบ่คือกันก็มีเด้
อย่างเช่นต้นนี้นะเอาเอายกเบิ่งกันหน่อยเอ้ยยกเบิ่งต้นนี้ดู ครับผมเบิ่งต้นนี้นะครับ เห็นบ่สังเกตก้านมันบ่ครับ อันนี้มันคล้ายๆกับช้างไทยนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันบ่ออกไปคือจังอ่าอิหยังก็คือไอ้ เป็นด่างๆนี่นะ หมู่มันมันมันคือหมู่มันด่างๆนี่นะ
ที่จังไอ้
อืม
เจ้ากรุง
อืม
เป็นหมาน
กูเคย
อืม โอ้ จนไอ้ผู้อธิบายนี่เพิ่นบ่รู้คือกันล่ะครับเพิ่นก็งงครับสับสนหมดแล้วครับ
ยายเรา จนสับสนเบิดแล้วอะ
ว่ามันเป็น
นอกจากคนเขามาเบิ่งเขาเลือกเขาเห็นเขาเลือกเอาจ้ะ
พันธุ์ใด นอกจากมาเบิ่งเอามาเลือกเอาเด้อครับยายก็บ่รู้คือกันเวลาปลูกมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เกิดมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งงง
เวลาเพาะอีกเรื่อง
ครับผมอ่าขาวๆนี่ใบหยังนี่
ตัวนั้นอีเหนา
โอ้นี่อีเหนาแล้วครับ อีเหนา มีมีต้นใหญ่บ่อีเหนานี่
ต้นใหญ่อยู่
เป็นได้
โอ้พี่ครับอีเหนาอยู่ห้องผีนะครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งทางพี่ นี่ครับต้นใหญ่นะครับ เห็นมาเบิ่งเอาเด้อครับ ผม ผู้ใดมักเพิ่นสิเพิ่นขายครับ ต้นน้อยเพิ่นก็ขายร้อยหนึ่งนะครับ นี่คือมันลายมองบ่ทันได้ออกนะครับยังเป็นมันยังเป็นเบี้ยน้อยมันอยู่นะ
อันนั้นหกหลงต้นหน่อยขายต้นละร้อย
ครับ อ่าเพิ่นขายต้นละร้อยครับต้นนี้ ให้มาเบิ่งเอานะครับมีต้นงามๆเด้ กล้องกับสีเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมาเบิ่งเอามาเบิ่งครับ ตรงกิ่งเนี่ยมันงาม แต่ฟังนี่อีหยังนี่ต้นหยังก่อนเมื่อกี้นี่ถามไปเหรอ
เจ้ากรุงไกรเซอร์
โอ้เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับฟังทางนี้ ต้นละสองร้อยคือกัน
แม่น
โอ้ต้นละสองร้อย งามนะครับผมจุดพิกัดตำบลพานนะครับผมอำเภอขุนหาญนะครับผม การตั้งเจริญศรีนะครับพักกันเข้ามาเบิ่งเด้อ อ่าทีนี้มาเบิ่งฟังทางนี้อันนี้ต้นหยังมีใหญ่คืองามตัวนี้
จักเพิ่นว่าต้น
โอ้
ด่างไม่ใหญ่ก็บ่ฮู้นะเพิ่น
มันด่างบอนด่าง จักเพิ่นกระปลูกจนมันเกิดมาบ่ฮู้ยี่ห้อบ่ฮู้ฮอดชื่อนะครับให้เบิ่งเอา
ต้นบอน
บำรุงบำรุงนะ
หันคิดว่าผู้ใดว่ามันมีค่ามันมีประโยชน์ล่ะคิดว่ารู้ราคา มาต่อเพิ่นเอานะครับราคาเพิ่นยังบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นสิขายนะครับ
ตั้งแต่บำรุงเนาะ บำรุงใบมันเลยใหญ่เลยกลายกันออกมาเป็น
ครับมันงามเลยครับมันงาม
เอาต้นนี้ไป
ครับ
ใบ
อ่าอันนี้ต้นหยังนี่ทางด่างนี่
อันนี้มันจะเป็นตระกูลคล้านะ
อืม เป็นใบด่าง
ต้นคล้าด่างเขาเรียกคล้าด่าง
บอกง่ายๆถ้าซื้อมันก็จักแนวใดครับอ่าผู้เพิ่นเล่นต้นหมอก
คล้าคล้า
เอิ้นบ่
ต้นไม้เพิ่นอาจสิ
ด่าง
คือกันแต่ละแต่ละอันนั้นบ่คือ
รู้นะครับนะ
อันนี้ก็
กันนะ
เพราะซึ่งผมก็บ่ฮู้คือกัน ซึ่งผมก็เป็นพ่อค้าขายของที่ตลาด บ่แม่นพ่อค้าเล่นต้นไม้แต่ว่าเห็นมันงามนะครับเลยมาถ่ายเบิ่ง อ่ามาถ่ายเบิ่งให้ผู้เพิ่นสนใจ
อันนี้เสน่ห์จันเขียว
ครับผม
นี่เสน่ห์จันเขียว
อืม
นี่ก็เสน่ห์จันเขียวนี่เสน่ห์ จันโกเมน
ครับ
อันนี้เสน่ห์จันแดง
ลายลาย
อืมเสน่ห์
อันนั้น
เสน่ห์
จันแดง
เสน่ห์จันเงิน ผัดไปก็เสน่ห์จันดำ
อืม ความแตกต่างก็คือเบิ่งก้านมันนะครับ
อ่าเบิ่งกันมัน
ต้นมัน
ก้านมันครับ
อืม
ก้านมันบ่คือกันนะครับ
ที่นี่ฝั่งทางนู้นสุดๆก็ ที่บอกมานะยายก็เลยว่าเขาว่า
อืม
เอ่อพญาจงอางเนี่ยเนี่ยติดเนี่ย
นี่บ่
ครับ
นี่บ่
นั่นแหละ
อ๋อพญาจงอาง
ต้นเล็กๆนั่น ที่ พอผัดไปเออนั่นแหละที่เรียกพญาจงอางยายก็เลยว่าโอ้ชื่อมัน
อืมพญาจงอาง
แต่แต่หน้าเขาเหมือนนะ
อ่า
เบิ่งเอาเด้อครับผมมันเป็นแบบไหนก็มาเบิ่งเอาแล้วก็ มาเลือกเบิ่งเอาครับผม เริ่มต้นที่ต้นละร้อยนะครับผมถูกแฮง เอาไปเพาะต่อเนี่ยมันงามนะครับมันหลายอยู่นี่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอ่าร้านสั่งไทยนะครับ
ก็ดีแม่พันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์พัน
โอ้ทางนี้แม่พันธุ์ครับอันนี้เขาเอิ้นหยังครับนี่
บ่ขาย บ่หูซื้อ
นั่นไงครับผมเพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อกันเวลาปลูกแล้วมันงามนะครับ
แปลก
มันงามแล้วผู้ปลูกก็บ่อยากขายแต่ว่าก็มาเบิ่งเอาได้ผู้ใดฮู้จักว่ามันคือหยังนะครับ มาต่อแล้วเอาเพิ่นบ่แน่ดอกมีเราขายคือเก่าล่ะครับมาเบิ่งเอาโลด นี่ก็มาเบิ่งช้างเผือกใบบัวนะครับผม งามครับผม หลายแห้งครับมาเลือกกันได้ครับ อืม จอดเลยสวยครับผม สาวหน่อยปลาแป้งก็มีครับ กำลังเพาะ บัวแดงก็มีครับ อืมงามแห้ง ครับผมอย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจนะครับผม ที่บ้านพานเหนือนะครับผมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ่ได้ส่งนะครับให้มาเบิ่งเอาเพราะว่าราคาเนี่ยถูกสุดแล้วนะครับผม ผู้ใดอยากได้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวตำบลพานหรือว่ามาอำเภอขุนหาญนะครับ เห็นบอนด่างอยากได้บอนด่างงามๆไปประดับบ้านก็จงมาเลือกเอานะครับผม นี่นะครับราคาเท่าใดมาเลือกเอา อ่าครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผม ผมช่องอ้ายวิทย์ YouTube นะครับผมจะขอลาเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วต่อไปได้โอกาสหน้านะครับผมผมจะมาแนะนำแล้วก็มาบอกนะครับว่าต้นบอนมันเป็นยังไงราคาตัวใดอีกต่อไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับช่องอ้ายวิทย์ YouTube ก็ขออำลาเพียงแค่นี้นะครับผม อ่าที่ผมมาถ่ายไปนี่ก็ถ้าถือว่าดีก็ขอให้กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นำเลยครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามช่องให้นำนะครับช่องอ้ายวิทย์ YouTube นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
นะปรับไอ้กดทำไมที่เส้นกดจริงนะน้ำมันก็ไอ้มือดูไอ้กดจริงนะไอ้
อีเหนาครับกระถางละสองร้อยบาทพิกัดบ้านพานเหนือ
ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะ
ร้านตั้งเจริญศรีครับผมด่วนด่วน ถางละสองร้อยบาทครับพิกัดบ้านพานเหนือ ร้านตั้งเจริญศรีครับผมสวยๆครับผมด่วนด่วนด่วน ครับผมเจ้ากรุงเดนมาร์กครับผม กระถางละสองร้อยบาทครับผมพิกัดบ้านพานเหนือร้านตั้งเจริญศรีครับผม สาวน้อยป่าแป้งถางละหนึ่งร้อยบาทด่วนด่วนครับมีจำนวนจำกัดด่วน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 ครับบ้านพานเหนือร้านตั้งเจริญศรีครับผมพิกัดโอเคครับ
ใหญ่ๆ
โอเคครับ ช้างเผือกใบบัว แดงกำลังงามนะครับผมกำลังเป็นเบี้ยครับผม บ้านพานเหนือพิกัดร้านตั้งเจริญศรีด่วนครับด่วน ครับผม ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง พิกัด ร้านตั้งเจริญศรีบ้านพานเหนือต้นละสามร้อยบาทครับผมด่วนด่วนด่วน
มีจำนวน
ครับผมบอนบัวแดงครับผมต้นละสองร้อยบาทครับ พิกัด บ้านพานเหนือครับผม ตรงร้านตั้งเจริญศรีครับผู้ใดไว้มาเอาแล้วครับต้นละสองร้อยบาทข้างล่างก็มีครับนี่ โอเคนะครับ ทักมาเลยครับ